โอ้ จังหวะแบบพร้อมเพรียงกันขนาดเนาะ หลังจากตำแล้วเพิ่นก็มาฟัด เบิ่งสภาพบ้านเฮือนเพิ่น เป็นหลังน้อยๆอยู่ได้เนาะ
ความเพียงเฮือน
ฝึกให้ตำข้าวช่วยพ่อแม่ได้ นี่เป็นภาพบ้านเฮือนเพิ่นเนาะ พี่น้องบ้านปรืน จะขึ้นไปเยี่ยมยามเฮือนน้องปอนเนาะ
เลี้ยงลูก7 คน
โอ้นี่เนาะสภาพชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น ถือว่าเลี้ยงน้อง
เป็นมุ่งนั่นเลยได้แต่
6 คน เนี่ยภาพเฮือนซานบ้านบ่อนเนาะท่านผู้ชม เป็นจังซี่
ได้
โอเคท่านผู้ชมถือว่า พบกับทีมงานวิถีชนบทเนาะมื้อนี้ก็บ่าวต้อย
สบายดี
ได้นำพา พี่น้องมาที่บ้านหยัง
บ้านปลื้น
บ้านปลื้น
ปลื้น
เมือง
เซโปน
แขวง
สวรรณเขต
สะหวันนะเขตมากับทีมงาน
จอยชนบทลาว
จ้อยชนบทลาวฝากเข้าไปกดติดตามช่องจ้อยชนบทลาวเลยเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นบรรยากาศยามเที่ยงเนาะบังเอิญมาก็เห็นหลานน้อยกำลังตำข้าวนี่ทางด้านหลังนี่เห็นบ่เพิ่นกำลังตำข้าวอยู่เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นมื้อวันที่17ธันวาคมปี2023คือหลายๆคนก็ถามว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายในอดีตบ่นะ เป็นคลิปเก่าเพิ่นว่าบางคนที่ว่าเราเอามาลงอันนี้ขอยืนยันเนาะว่านี่คือ
เหตุการณ์จริง
คลิป เหตุการณ์ในปัจจุบันปี2023นี้เนาะท่านผู้ชมเหตุการณ์ใหม่ๆสดๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮือนเพิ่นนี่ทางด้านหลังเนาะท่านผู้ชม เฮือนเพิ่นก็ยังหลัง น้อยๆอยู่เนาะท่านผู้ชม ตัดภาพไปเบื้องลานน้อยเพิ่นตำข้าวกัน สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เรามาที่บ้านปรืน เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ถือว่ามื้อวันอาทิตย์นี่อยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ หลานน้อย
ได้อันต่ออีกแล้ว
หลานน้อยกำลังตำข้าวนะท่านผู้ชม
วันอาทิตย์ก็ยังไปตลอดเนาะ ผัวเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วผัวเจ้า อารมณ์ตั้งแต่เทพ
ทางนี้ตำข้าวทางนั้นฝัดข้าวเนาะ
เด้อ
หลานน้อยเพิ่นกำลังฝัดข้าว ถือว่าวันอาทิตย์เพิ่นอยู่ บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนื่องจากว่า บ้านนี้เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์เนาะ เขาเจ้าจะ พักเวียกมื้อวันอาทิตย์เพิ่นจะบ่ไปเฮ็ดเวียก หายากเลยเนาะโอกาสจะมาเห็น หลานน้อยตำข้าวสิเนาะท่านผู้ชม นี่เพิ่นฟัดแล้วเพิ่นก็จะเอาไปตำอีก คกไปคกมันเลยบัดนี้
สามครก
สามคกเนาะ
คนละครกเลยนะ
เออ โอ้ยหายากเลยเนาะสามคนตำสามคกเนาะท่านผู้ชม
ลูกตะกี้เพื่อ ลูกตะกี้เอาตรงมา อะไรพายติดหรอก มันเอาตอนท้ายกวาดมาเลยกี่
เงียบสงบขนาดเนาะเว้ยบ้านเนี่ย
แต่ว่าคกนี่อยากเปลี่ยนเลยเนาะคกเนาะ
เออ
จะใส่คกเป็นคกซีเมนต์เนาะ
จากคก ไม้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นคกปูนแล้ว ผู้ใดต่ำเมื่อกี้นี่ผู้นี้บ่ หืม ถือว่า
น้องน้อยในชนบทนี่คือว่าเป็นหมดเนาะตำเขา
เขาเจ้าจะฝึกแต่น้อยเลยเนาะ
ฝึกแต่น้อยเลย
เพราะว่าเด็กเด็กน้อยกับเจ้าก็ มีซากน้อยๆให้เนาะฝึกตำเข้า
ท้ายเลย
เราซากกับจนสิบ่แพ้
อะไรเนาะ
ทางคุณตำได้แล้วก็ไปพัดนะ
ตำด้นแล้วบ่เนี่ย หากระตำบ่
ดูนึงบอกหลอกนะ
หากระตำเนี่ยโอ้หากระตำเดี๋ยวนี้เนาะ ไปเบิ่งหลายๆมุม ถือว่าบ้านนี้เข้ามาเลิกแฮงอยู่เลย โอ้อยู่กลางป่าลึกนะท่านผู้ชม ลานน้อย ถือว่าบ้านนี้เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์ ที่ว่าเขาเจ้าจะหยุด เวียกมื้อวันอาทิตย์เพิ่นจะบ่ไปเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นจะอยู่บ้านเด้อ เบิ่งสภาพบ้านเรือนเพิ่น เป็นหลังน้อยๆอยู่ได้เนาะ บ้านนี้มีโรงเรียนบ่ บ่มี ไปเข้าอยู่ไสซะโรงเรียน อ๋อทางไหน
ข้างหน้าเนาะ
อ๋อ
บ้านคนใหญ่
ก็ได้ถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิต ยามเที่ยง นี่เป็นภาพบ้านเฮือนเพิ่นเนาะ พี่น้องบ้านปรืนมื้อนี้เป็นมื้อวันที่17ธันวาคมปี2023นะครับ ถือว่าประชาชนเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้ เนาะ เพิ่นก็รวมกลุ่มกันตำข้าวจั่งซี้ พักเวียกวันอาทิตย์ โอ้ จังหวะแบบพร้อมเพรียงกันขนาดเนาะ มีฟัดเนาะท่านผู้ชม
เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะแต่ละคน
แต่ว่าน้อยๆเนี่ยเพิ่นจะฝึก
น้องน้อยตำเขาแบบนี้ ความเพียงเฮียงหน้า
ให้ตำข้าวช่วยพ่อแม่ได้
น้องชาย
หลังจากตำแล้วเพิ่นก็มาฟัด เอาส่วนที่เป็นแกบออกแล้วเพิ่นก็ไป ตำใหม่อีกเนาะท่านผู้ชม ใช้เวลาประมาณ น่าจะเป็นชั่วโมงเนาะเพื่อจะได้เข้า คือต้องใช้ทักษะใช้ฝีมือในการฟัดกันเนาะ ฟัดบ่เป็นก็บ่ได้กินอีกเด้ข้าว
โอ้ฝันบ่เป็นก็ไปหมดแล้วละ
ถือว่า คันเราฟัดแล้วแม่นเหี้ยทิ่มครึ่งหนึ่งนะ
ยันหมดอยู่ <laughs> ยันได้อยู่กำหนึ่ง
เออ อันนี้เพิ่นฟัดเป็นเด้เนาะ ตามติดเลยชีวิตหลานน้อย นี่เนาะบ้านเฮือนเพิ่น เนี่ยเดี๋ยวจักหน่อยเราสิไปย่างเลาะเบิ่งกลางบ้านจักหน่อยเนาะ ตำแล้วเพิ่นก็ ควัดใส่กระด้งเพิ่นก็สิเอาไปฟัดท่านผู้ชม ซุมเจ้าก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นะ เข้าโรงเรียนอยู่บ่ ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้า บ่เข้าใจ บ่ได้เรียนแล้ว อ๋อ
น้องนี่
เพิ่นบ่เข้าใจภาษาเราเว้าเนาะ
เฮ็ดขนมสิได้กินบ่บัดนี้
กินก่อน ถือว่าบ้านนี้มีน้ำรินใช้ อันนี้เป็นน้ำที่เพิ่นต่อลงมาจากถึงหน้าผาพู้นแหละ ต่อลงน้ำห้วยถือว่า ใช้น้ำธรรมชาติ ถือว่าบ่มี วันแห้งท่านผู้ชม น้ำต่อลงมาจากห้วย ภายหลังจากเบิ่งตำข้าวแล้วก็ไปเบิ่งบ้านเรือนเพิ่น ถือว่าบ้านเรือนก็มีหลังใหญ่หลังน้อยก็ค่อนสลับกันไปครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ที่17ก็ อากาศค่อนข้างหนาวเย็น เนื่องจากว่านี่เป็นเขตชายแดน ติดต่อกับ ประเทศเวียดนามท่านผู้ชม ถือว่าเราอยู่เขตชายแดนเด้ตอนนี้เนาะ บ้านปรืนเนาะท่านผู้ชม เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต เฮ็ดหยังนะ นั่งลิ้นผิงไฟ เรือนหลังนี้ สุดยอดสุดยอดนะท่านผู้ชม
คลิปเรียลไทม์
เรือนหลังนี้ถือว่าเป็น เรือนที่ใช้ไม้เหี้ย เฮ็ดฝานะท่านผู้ชม หมากะหลายเนาะบ้านเนี่ย ฟังเสียงหมา ท้องฟ้าก็ค่อนข้างมืดครึ้มมื้อนี้ อ้อเรือนหลังนี้คักอีหลีเนาะท่านผู้ชม
ตาเป็นตาครับ
ช่วงนี้ไปไสก็เห็นแต่เพิ่น ตำข้าว
บ่ บุญสิกวนมาสิมาเลยบ่
Benar, aku
ตำสิแล้วแล้วบ่นี่ สิแล้วแล้วบ่
นั่นเด้ถามทีเดียวตำรวจ นี่ก็ผู้สาวตำเข่ากันตำรวจ
ภาพวิถีชีวิต ยามเที่ยงๆโอ้ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น เขตชายแดนถือว่าเป็นเขตชายแดนแล้วนี่ก็เนาะ
แม่นละ
ชายแดนเวียดนาม
มันจะมา
มันอ้อมรอบไปด้วยภูผา ก็ส่ำกับว่าเข้ามาหมู่บ้าน
ป่าดง
ชาวดอยได้นี่เนาะ
แม่นแล้ว คนป่าคนเขาแล้วก็เจ้านะ อยู่หมู่บ้านลึกลับกลางป่ากลางดง
การฟัดเพิ่นก็เบิ่งทิศทางลมแหน่เนาะ ต้องอยู่เหนือลมเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้ไปไสก็เห็นแต่เพิ่นตำข้าวฝัดข้าวแหล้วเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า บ้านเพิ่นนับถือศาสนาคริสต์ก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกวันอาทิตย์คือเพิ่นห้ามอะนะห้ามเฮ็ดเวียกวันอาทิตย์
บ่ทันซ้ำ การตลาดเกิดนี้
ตำต่อบ่บัดนี้
ทางนี้หากับเขาแล้ว หากับเขาก็ได้ โอ้บ่ค่อยทันเขา
อันนี้นางวันอาทิตย์สุมเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ ถือว่าบ้านเจ้านี่พักบ่วันอาทิตย์
เออ
พัก
โดยเหรอวะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคนอนุญาต <laughs> ชนเผ่า
เออแบบจริง เออแบบจริงใจเลย
เออ ชนเผ่าเราเพิ่น
ถึงจะเออแต่จริงใจ เป็นคำตอบที่ไร้เดียงสาผมว่า
เจ้าก็เฮ็ดสวนบ่ บ่ได้เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดแต่ไร่
เอออืม
สวนมันต้นบ่มีบ่
อืม
บ่มีเนาะ นี่บ่เรือนเจ้า เคยเห็นลาวสองเทื่อนี้ น้องเจ้าจักคนก็เจ้าเลี้ยงน้อง
หก
หกคนเด้เพิ่นเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องหกคน
น้องป้อนนี่
นี่แหละเรือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชม
แม่เพิ่นเป็น แม่ห้าง
จะขึ้นไปเยี่ยมยามเรือนน้องปอนเนาะ
เลี้ยงลูก7คน น้องป้อนมีน้องอยู่6คน
เป็นไผ่เขา
ถือว่าเรือนเพิ่นนี่
เพื่อนกัน
เป็นเลี้ยงน้องหกคน
เลี้ยงน้องหกคนเด้เป็นเจ็ดเจ็ดกับเพิ่นติลูกนะ
เสาเฮือน หลายๆท่านผู้ชม เป็นเสาเฮือนเนาะทีมงานเอาขึ้นก่อน ยามทำข่าว
ทีมงานวิถีชนบท เก็บก่อนตัวหนึ่ง
เพิ่นลิ้น
ต่อด้วยจอยชนบทลาว
ไปกัน
เด็ดเรียนเป็นรู้เด้อ
โอ้นี่เนาะสภาพชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น ถือว่าเลี้ยงน้อง
เป็นหู้นั่นเลยได้แต่
หกคน โอ้อันนี้นี่บ่เข้าให้นะนาง
เออ
ได้จักสอบเนี่ยเหมือนปีนี้
ไปโดยฮะ
ไปหาก็ตามขึ้นไป
มันไปโดยเนาะ
มันเสะในตารางเขา
เออโดย
ดังมาเจอ
บ่ฮู้
จักสอบเนี่ย
ไปโดยเนาะโดย
ซาวบ่
บอกเพิ่นบอกน้องเพิ่นให้เฮียนโดยว่าซั่นซะ เชบาวโดยสไลเนี่ย
ตะเกจี
ฮะ
ตะเก
โอ้
โอเค
90ศอก
โอ้
ตะเกจิต แสดงว่าให้กว้างอหลีนะ
จ้า ให้นี่กว้างอะไรบ่
เออ
มันสามหน่วยผู้พุ่นบ่เนี่ย
โอ้กว่าสิได้เข้ามากิน90ศอกพอ้
โอ
เข้าให้บ่แม่นน้อยได้จานเพื่อได้90สอบนี่
ปกติ
ปกติแหละ
นาก็เฮกตาร์นึงก็ยังบ่ได้ปานนี้
<laughs>
ไอ้น้องเอ้ย
ในดงเนี้ยครับ
นี่
ชนะเอาตังดงนะ
90
เฮ็ดกลัว
ตะกวน
อืม
ไปหาเงินได้ถามแล้วเนาะ
ช่วยพระนี่แหละเนี่ยช่วยพระตังวิน
7 คน
เฮ็ดไทยรุ่นนั้นนะไทยจีนเนาะ
แท้จีน
อืม
แท้จีนก็คือ ตากันต้อง แท้จีนก็คือรับจ้าง
ไทย เออ
มาอยู่คายไม่วิกนะ
โอ
ปลูกไม้วิกไม้ยู
้
เขาเอิ้นสั้นๆว่าแท้จีนแท้จีนคือรับจ้าง
คา
คนจีน
อืม
เจ้าของไม่วิกนะ
เป็นคนจีน
นายนาเขาจะมาหา เนี่ยตาบัดบ่ตากันเถอะ
เขาให้เป็นมื้อบ่
แท้
แต่เธอละตาแย่
มื้อเท่าไหร่
เขาจ้างเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพิ่นว่า
มื้อเท่าไหร่
วันหมู่ตะไงมาแล้ว
ไงนะเส้นหนึ่ง
100,000
มื้อละแสน
มื้อละแสนถือว่าจ้างสูงอยู่เด้
สูงอยู่สูงอยู่
แถวนี้เลย
เออ โดยจาตังอันบ่
ตะเบินจะดอยเบิ่ม
จะได้เบิ่ม
จาโดยบืม
อืม
กินข้าวเฮาเอง 100,000
กินข้าวเอง มื้อละแสนกินข้าวตัวเองกุ้มตัวเองว่าซั่น
วันละแสนเนาะ น้องปอน โอ้นี่บ่นอนเรานี่เนาะ
นอนนี่เลยบ่
แม่เบ๊ะได้ปะ
อืม
แม่เพิ่นผู้ใดบ่อยู่เนาะ
และปีเนี่ย
ไปให้เพลย
ยังอยู่ในบ้านนี่แหละ
โอ้ เบิ่งเฮือนครัวเพิ่น
โอ้เขาเพิ่นพิลึกเลยพี่น้อง
มีภาพเฮือนครัวมีติบข้าวมีกระยังเนาะ
โอ้เขาเราเขา19 10สอบมันเนาะ ถือว่า
กองจนโพนเลยเนาะ
เพื่อจะได้เข้ามา90สอบนี่ก็บ่แม่นง่าย
เด้สาเหตุที่เสาเฮือนเพิ่นหลายญ้อนเขาเพิ่น
ถือว่า เรียกว่าหลายกว่าหมู่เลยเนาะ
แม่นแล้ว
90สอบโอ้โห
เห็นบ่อันปะเนียมไปทางไห้นะจักมื้อเราไปทางเป็นเดือนเราทางไห้
กุ้มกินแล้วเนาะ
อืม กลุ่มกิน
เอ้าถือว่า8คนบ่อยู่นำกันนะเงินเจ้า8คน
แปดทั้งแม่
8ทั้งแม่ ค่าสัมภาษณ์ก็เอาให้น้อง
เพื่อนเพิ่นมุงฝากก็ได้บ่ได้มุงหญ้า
ขอบใจ
20,000ค่ามายามเนาะ เอาเฮงมาให้เด้อ
ดนๆมาเห็นกันเทื่อหนึ่ง
ให้ร่ำรวย
เด้หลังคาเฮือนเพิ่น
มาชุดหน้าให้ได้เงินใหญ่ๆกว่าเก่า
เอาเลย นั่นบ่ ตายเบ่งซองเฮานี่เนาะ
งานจ้อยชนบทลาวกับบ่น้อยหน้าเนาะท่านผู้ชม
100,000
แจกไปเลย20,000บ่20,000
มื้อหนึงมื้อหนึงบ่มีใบนะ
แจกไปเลย แจกไปเลย10,000
ฮะน้ำจิตน้ำใจเฮา10,000
ขอบใจ
ได้มาเยี่ยมมายามน้องนุ่งก็เอาเฮงมาให้เพื่อนแล้วเว้ยเนาะ
ดนๆมาหากันเทื่อหนึ่ง
เอาเพิ่นนี่มากินข้าวเลย
<laughs> น้องชายวันนี้
กินข้าว น้องทรายเพิ่นมากินข้าวหรือว่าอยู่8คน
น้ำจิตน้ำใจเพิ่นเนาะ
เอาขอบใจเด้อน้องเด้อ
ได้คัน
เออ
นั่นแหละนั่นแหละขอบใจขอบใจเออ
เว้าเรื่องการช่วยเหลือ
เฮ็ดไร่หลายบ่แม่ บ่เข้าใจ ฟ้าเฮ็ดไร่จนได้ข้าว90กระสอบบ่แม่นธรรมดานะท่านผู้ชมถือว่าเก่งหลายนะผัวก็บ่มีอีกคนนี่แม่นบ่
บ่มีผัว
เลี้ยงลูก7คนแต่ว่าเฮ็ดไร่นี่ได้90กระสอบบ้าโธ่ สู้ฮกเลยนะ นับถือเลยความอดทน
เอาเฮ็ดได้เนาะ ยังเม็ดนี่
ไป เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่ง เฮือนซานเพิ่นไปเนาะท่านผู้ชม
เปิดคลิปก่อนอันนี้ยังบ่ได้เปิดคลิป
เบิ่งต้นพร้าวว้า ถ้าบ้านไหนมีต้นพร้าวถือว่า ความสวยงามนี่ ต้องมีโลดเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นนั้น ก็มีโบสถ์ได้เนาะบ้านนี่ ภาพบ้านเฮือนถ่ายให้เบิ่งภาพบ้านเฮือนเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านเฮือนยังเป็นแบบดั้งเดิมเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า
ไอ้
อันนี้บ่โบสถ์เพิ่นน่ะ
แม่นล่ะ
หลังนี้บ่
แม่นล่ะ
โอ้ แต่วันอาทิตย์มีการเข้าโบสถ์เข้าหยังได้เนาะท่านผู้ชม ตึ๊บตึ๊บตำอีกละ ป้าหมดแล้วเอามาตำใหม่อีกแล้วนี่นะ
โอ้ตำหอบซองเลยนี่
ถือว่าตำว่างหมดมื้อถือว่าตำไว้กินหลายมื้อเลยก็นี่เนาะ เท็ด เท็ดเอามาตำใหม่อีกแล้วนี่เนาะ
ได้แล้ว เด้อ
วะเอามาตำใหม่อีกแล้ววะ
โอ้ตำพร้อมกันได้บ่เนี่ยอ้าว
โอ้
แสดงว่ามื้อนี้
ตำไว้หมดมื้อกินหลายมื้อเลยนะนี่
ตำไว้มันมื้อ
ไปเฮาถ่ายเพิ่นตำแล้วเนาะแต่เฮาสิไปถ่ายบ้านเฮือนเอาบัดนี้ บักหุ่งกระดกอีหลี
เออเขตนี้มันคุ้งดกกะลีนะ
เบิ่งคันไดเฮือนเพิ่น <laughs> คักอีหลี
สะดวก
รถจักรขึ้นก็ยังได้นี่
แต่ว่าสัตว์ก็ขึ้นน้ำเฮาได้สบายเลย หมูหมากาไก่ในขึ้นนอนเรือนเลยได้แบบนี้
ถือว่ามีการเฮ็ดพืชผักสวนครัวอะไรถือว่าบ้านนี้ท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคนดูมั่นเนาะบ้านนี้
แผนน่ะที่เหลือเนาะ
แล้วก็มี พุ่นน่ะสังเกตเบิ่งมีแต่ต้นบักหุ่งนะท่านผู้ชม อันนี้เฮือนพาดเฮือนซานเพิ่น โอ้บังเอิญเนาะมาที่วันอาทิตย์ ก็ได้เห็นภาพวิถีชีวิต การเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านปรืนเนาะท่านผู้ชมบ้านนี้อ้อมรอบไปด้วยภูเขา ต้นมะฮุ่งเนี่ย <laughs> มีแต่ต้นที่ว่าลูกดกๆเนาะ
แผ่นนั้นมันลืมบ่วะ
เออ
กินสี่กระเดแผ่นเดียวอยู่
ถึกแผ่นยาวกันหมู่ เนี่ยภาพเฮือนซานบ้านบ่อนเนาะท่านผู้ชม เป็นจังซี่
เพื่อนส่วนหลายยังมุ่งเลยค้าไม้ไผ่
หาเบิ่งยากเด้เนี่ย
แอบเลยค้าไม้ไผ่จักสานอย่างดีนะเฮือนก็จะ
ยังม่วนอยู่เนาะนำเด็กน้อยตำข้าวนี่ ซอยชนบทลาวนะผมสบายดีสบายดี ยอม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 
ว่าสิถ่ายเอา
บ่ ไปย่างเลาะเบิ่ง บ้านเฮือนเพิ่นทางด้านนี้จักหน่อยท่านผู้ชม
บ้านนี้ก็ได้มีไฟฟ้าเลย
เป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้า เส้นทางเข้าฮอดเข้าถึงก็เป็นเส้นทางอุ้ยธรรมดาเนาะ ขี่ลัดป่าลัดดงลัดห้วยมาท่านผู้ชม นี่เนาะรถทีมงานเราจอด นี่เป็นต้นกระบองเพชร เนาะ ถือว่าคลิปนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านปรืนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบรูถือว่า มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ เพิ่นบ่ได้ไปออกเฮ็ดเวียกเนาะถือว่าเพิ่นพักมื้อ วันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์ เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่นับถือศาสนาคริสต์ เพิ่นจะบ่เฮ็ดเวียกในวันอาทิตย์เพิ่นจะ บ่ไปไสเนาะถือว่าจะรวมกลุ่มกัน ตำข้าวอยู่ในบ้านคือที่ว่าเราได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละ คือเด็กน้อยเพิ่นก็รวมกลุ่มกันตำข้าวเบิดมื้อเนาะ คือตำไว้กินหลายมื้อนะท่านผู้ชม เมื่อยเพิ่นก็พักแล้วก็ มาเปลี่ยนกันตำ ถือว่าเป็นกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ว่าเฮ็ดได้ ส่ำนั้นเนาะหลังจากนั้นก็คือพักผ่อนอยู่เรือน แล้วก็เข้าโบสถ์ตามปกติ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปเนาะ ที่ว่าก็น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมจากใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อยและก็ทีมงานวิถีชนบท ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ได้เบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมขอขอบใจสบายดี